มาถึงแล้วนะครับ ใส่ไว้ใส่ไว้กันเหงื่อไหลเข้าตา เรามาถึงแล้วนะครับ แหลมแท่นนะอันนี้เป็นแหลมแท่นเก่าแล้วมั้ง ตามที่ดูมาตราน้ำมาคือน้ำมันลงกำลังจะขึ้นตอนประมาณสัก ไหลเปลี่ยนทางกันนะ ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงประมาณนี้ตอนนี้ก็แปดโมงสามสิบสี่ อ่ะไปดู แหลมแท่นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่ครับแหลมแท่นเก่า เดี๋ยวเราลงไปดูซิว่าน้ำมันเป็นยังไงอะไรแบบไหน พอจะตกปลาได้ไหม หาข้อมูลจาก คน พื้นที่ เสานี้เหมือนไม่มีปลา ไม่กินไม่กินไปเสานู้น เสานี้ผมเห็นว่ามันมี เสา อยู่คู่กันหลายๆต้น โอกาสที่จะติดหิน ติด แล้วขาดมีสูงมากแต่ ปลามันก็น่าจะอยู่ในดงนี้แหละเสาสามสี่ต้นเนี่ย มันมีต้นหักๆอยู่รอบๆต้นต้นใหญ่ หย่อนมันเข้าไปในรูเลย ปลาอะไรก็ไม่รู้ น้ำหนักใช้ได้ เกินหนึ่งขีดเมื่อกี้ได้ไอ้นี่มาตัวหนึ่งเห็ดโคน เฮ้ยไอตัวนี้เหมือนกับมันจะมีพิษนะ ตัวนี้มันมีพิษไหมเนี่ยพี่
อะไรครับ
ตัวนี้มันมีพิษไหม
ไม่มีครับ แต่ปากมันจะคมหน่อยนะ
กินได้เหรอแบบเนี้ย
ต้องไปลอกหนังไงเขาเรียกปลาไอ้อุกอ่ะไอ้หน้าเสือ
กิน กินได้เหรอ
กินได้แต่ต้องลอกหนังเนื้อมันจะขาวแต่ว่า
เหรอ
เขาไม่ค่อยกินกัน
เฮ้ยหน้าตาขี้เหร่ไง
เออ
<laughs> เอาไหมพี่
ไม่ไม่ครับ
ไม่เอาขอบคุณครับ
มันจะมีเมือกมีอะไรอย่างเงี้ยปากมันจะคมนะต้องระวัง
อ่าโอเค เออมันอึกอึกอึกด้วยเว้ย นะฟังเสียง <laughs> หน้าตาตลก ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย เงี้ยงที่ไอ้นี่มันน่ะที่เหงือกมันน่ะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าแกะเสร็จแล้วผม ปล่อยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ปล่อยไปดีกว่า ถุงเหยื่อหล่นแล้ว ถุงเหยื่อพร้อมกับถุงปลาหล่นแล้ว แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ปล่อยไป หล่นก็หล่นไป เดี๋ยวเอาเบ็ดเกี่ยวขึ้นมาได้ อยากหล่นก็หล่นไป อันเนี้ย ปลาอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่รู้คือมันจะอยู่ตามเสา หย่อนลงไปแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีกินละ ก็ได้มาสองตัว ตัวนี้เป็นตัวที่สอง ซึ่งไม่รู้ปลาอะไรก็มันเล็กเกินไป จะเอาไปทำเหยื่อก็ ก็น่าสนใจนะ แต่ ไม่เอา ปล่อยไปก่อนแล้วกัน นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ลองหล่อนหย่อนสลิดหินดูดิ จริงผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับมันเท่าไหร่นะ <laughs> สลิดหินนะ ผมโดนตำแล้วผมแพ้ปวดโคตรๆ นี่ เรียบร้อย <laughs> มีเยอะเลยสลิดหินแบบเนี้ย เยอะเลย มีน่าจะ เป็นร้อยนะ รอบๆเสาเนี่ย รอบๆคานมันตอดอะไรมันไม่รู้ ผมกล้าตกมันเพราะว่า ตอนเนี้ย ผมไม่ต้องจับมันละ ผมสามารถที่จะเอา ที่คีบปลา จับตัวมัน แล้วก็เอาครีมปลดเบ็ด แล้วก็ปล่อยมันไป ไม่จำเป็นต้อง จับโดนตัวมันเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แล้วตกก็ ไม่ได้หวังจะเอาอะไร ตก สนุกสนุก ค่าเวลา เขาบอกว่า แถบเนี้ย ข้างนอกๆออกไปเนี่ย สามสี่สิบเมตร มันจะมีกองหิน เราก็ต้องลองดูว่า จะมีลุ้นไหม ติดเป็นติดอะต่อช่างมัน ติดก็ขาด อืม นะประมาณนั้นนะมึง แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะ ตำแหน่งตรงไหนไม่รู้ โอ้โหเนี่ยเหยื่อยี่สิบกรัมมาก็ดีอะ นี่สิบห้ากรัม น้ำก็แรง ลมก็แรง ลอง cast ดูก่อนแล้วกันนะ ตี cast ปัดดูก่อนแล้วกัน ลมแรงมาก พัดจากซ้ายมาขวา ข้างหน้าตรงเนี่ยตรงพื้นเนี่ย น้ำก็ลึกอยู่แล้วนะสามสี่เมตร ถ้าตีออกไปก็ไม่รู้จะลึกแค่ไหน อ่าลองจิกดู สักห้าไม้สิบไม้ ไม่มีก็ย้าย <laughs> ไปตกข้างในแล้ว วันนี้เดินยากเสียวหล่น ปล่อยให้จมบ้าง เขาว่าตรงนี้มีกองหินกองหินอยู่ตรงไหนครับ ประมาณนี้นะ
ยี่ ประมาณยี่สิบยี่สิบเมตรกว่าครับ
ยี่สิบกว่าเมตรเหรอ อ๋อโอเค ยาวตลอดแนวนะ แล้วอ่าวอุดม ถึงแล้วถึงแล้ว ก็ปกติแล้วเอารถเข้าได้นะไม่ต้องตรวจเติดอะไรหรอก นี่ผมขับมาก็เอามือถือโทรศัพท์นะ มันก็จะดูแบบสั่นๆหน่อย ส่วนใหญ่แล้วก็นู่นแหละ ปลายสะพานเลย เพราะว่าริมๆแม่น้ำมันตื้น ครั้งนี้ผมมารู้สึกจะครั้งที่สามแล้วมั้ง ไอ้ครั้งที่ ตกได้กุเลา ตัวเป็นโลนั่นก็ ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปคือถ่ายอะแต่ว่าคลิปมันหายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะผมไปรวม partition ในฮาร์ดดิสก์ ลืมไปไม่ได้สำรองข้อมูลเผลอไปกดเป๊ะ ไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวดูวันนี้มีอะไรบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปปลายสะพานก่อนค่อยว่ากัน อ่ะมาถึงปลายสะพานปลาแล้ว มันก็จะมีร้านขนมร้านขายน้ำเอารถเข้าได้กลับรถได้ ตกได้นะครับเรือประมงจอดเยอะเลยวันนี้ ที่เลย นี่เอารถเข้ามาได้ กลับรถได้สบายรถจอดได้ แต่จะได้ปลาอะไรเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ไปดูกัน กินได้ไหมหนุ่ม
อันนี้เราปล่อยใช่ป่ะอันเนี้ย นี่ปล่อย
ผมไม่เอาอยู่แล้ว
ใช่อันนี้ปล่อย
ผมไม่เอาอยู่แล้ว
ลายไง เกี่ยวเบ็ดพอดี
เอาไปทำเหยื่อตกกระเบน
โดนลูกหลง
ใช่ใช่จริงๆอ่ะ
ปล่อยไหม
ทำเป็นเหยื่อ
ปล่อยเถอะไม่เอา
เก็บไว้
ขอบคุณครับ เด็กน้อยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไปทางที่เจ้าต้องไปเพื่อน
ถ้าเป็นปลาขาวตัวสักครึ่งโลมึงเสร็จแน่แกล้งตายมันแกล้งตาย แกล้งตายทำตัวแข็งหายไหม <laughs> โหถ้าเหยื่อผมตัวเล็กกว่านี้เสร็จแน่เลย มันคงชอบ มีเล็กกว่านี้ผมทำไว้เยอะ โดนอะไรอีกอะโดนอีกแล้วเหรอ
เออไม่แล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ยถุงมาม่า
มา
ถุงมาม่า แหมปลานี่กินแล้วเข้าหินได้ด้วย สุดยอดเลย กินแล้วเข้าหิน ออกยังออกยัง ดึงมากก็ไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวสายขาดแล้ว คันดีดกับคานเนี่ย คือตรงเนี้ยมันมี มันมีเศษของ น้ำปลาที่เขาที่เขาล้างเนี่ย มันก็มีกลิ่นเนี่ย หย่อนลงไปก็แป๊บเดียวไม้แรกก็เอาเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อกี้อยู่ข้างบนนี้ แล้วก็ไม่อยากให้มัน อยากได้ภาพสวยๆไม่อยากให้สายพาดกับ พวกเพียงพวกอะไรพวกเนี้ยขาด ก็เลยปล่อยไปก่อนที่ไหนได้เข้าหินเลยเซ็งโคตร มาแล้วมาแล้วตาหวาน ตัวเมื่อกี้ไงที่เข้าตอเมื่อกี้ เนี่ย พอดีผมมามัดไอ้นี่ มัดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยมัดเบ็ดเกี่ยวกุ้งรอไว้เรียบร้อยนะ มันออกมาเอง <laughs> ฟุกจิ๊บเป๋งเลย อ่ะออกมาเองก็ไม่เป็นไร ดีไม่ต้องมัดใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องนี่ เกินเลยมึงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเกินเลย ใช้เหยื่อกุ้งใช้เหยื่อกุ้ง เป็ดสองตัวเหยื่อกุ้ง ไอ้ปลาแบบนี้มันกินเหยื่อปลอมไหมเนาะ
ไม่ไม่กินอ่ะ
ไม่กินเนาะ เหมือนปลาหูช้างเลย แต่เห็นเขา
หูช้างไม่ใช่
ฮะ
ช้างก็แมงปอตัวเดียวกันป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเรียกเขาเรียกหูช้าง
หูช้างมันตัวดำๆไง ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ
ทั้งวันแล้ว
ปลาอะไรอ่ะอันเนี้ยไม่รู้จักอ่ะ นี่ปลาอะไรไม่รู้ นี่ แรงดีเหมือนกันเว้ยพอได้เล่น นี่ เทียบกับมือนี่เทียบกับมือ <laughs> สองลำขีดมั้ง สลิดหิน <laughs> ตำปวดตัวเนี้ยไข้กินเลย อืม สลิดหิน ตัวลายๆเลย อุบาทมากไม่อยากจับมันเลย เพราะว่า ตามทีไข้กินเลย ผมเอา ที่หนีบปลาเนาะหนีบแล้วกัน แล้วก็เอาครีมแกะ ครีมแกะเบ็ดเลย ไม่อยากยุ่งกับมัน เอาไหมครับ ไม่เอานะ นี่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 น้องเขาได้แล้วท่าทางกันตัวใหญ่ด้วย ขันงอเลยอะขันใหญ่ๆยังงอเลยใบปอชัวนั่นใบปอมาแล้วนั่นแหละนั่นแหละสวย ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย สวยงาม เยี่ยม